สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาว YouTube ครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะ นี่ก็อยู่ผมเช่นเคยครับ ช่องเสี่ยเต้ยดินด่วนศรีสะเกษนะ นี่ก็เราก็มาขุดบ่อกันแล้วครับ เป็นบ่อ2ชั้นลึก3เมตรครับ ประมาณนี้ครับ พอได้ไหม ให้ดูลีลาการขุดครับ จะมักซิกเราก็ทำงานได้อึดจริงๆครับทำงานทั้งวันเลยนะครับ ไม่ได้จอดเลย พักแค่ลงมากินข้าวครับประมาณ 10-20 นาที ส่วนของไส้ไก่เราก็ขุดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับขุดบ่อตรงนี้ลูกนึงแล้วก็ จะมีตรงนู้นอีกลูกนึงครับ ตรงนี้เป็นบ่อสี่เหลี่ยมครับ อีกตรงนึงน่าจะเป็นบ่อ free form ครับหรือฟรีสไตล์ เป็นบ่อลวดลายนะ แต่ก็ยังรอเจ้าของมาชี้เป้าอีกทีนึงครับว่า จะเป็นแบบไหนกันแน่ เจ้าของทำงานอยู่ที่ทางโซนชลบุรีระยองครับ สั่งให้ลงมือขุดเลย รถนี่ก็ผิวอาการครับ ใช้ได้ทีเดียว เดี๋ยวเหลือฝาข้างแล้วพรุ่งนี้เอาสีไปให้ช่างครับ ช่างเคาะเสร็จเรียบร้อยแล้ว ควันไม่มีเลยนะครับ เครื่องโอเคเลย น้ำออกไวมากครับบ่อนี้ ต้องขุดให้เสร็จนะครับคืนนี้ ถ้าเกิดขุดไม่เสร็จนี่น้ำท่วมแน่เลยครับ คันนี้ก็เป็น Mark 6ครับ เป็น YN10 นะคันนี้ <coughs> ถือว่าจัดว่าเป็นพิมพ์นิยมอีกตัวหนึ่งนะครับ ช่วงลงช่วงล่างก็ยังสวยดีครับ แต่ผมก็เปลี่ยนล้อนำข้างหนึ่งแล้วก็มีเคเรียครับที่ไม่หมุน ไม่ใช่ปัญหาครับเรื่องเล็กแค่นี้จิบจิบ ล้อนำแล้วก็มีสเปร์อยู่ที่บ้านแล้วเรียบร้อย ปุงกีตัวนี้ตอนหงายแล้วก็สวิงกลับมาเนี่ยมันเหมือนไดโนเสาร์ไปซะอย่างนั้นเลยนะ ดูครับเวลาหงายแล้วบินกลับมา คนเราเนี่ยก็ดีไซน์ก็แน่ช่างดีไซน์ดีจริงๆเลย ตรงนี้จะเป็นบ่อเลี้ยงปลานะครับ ที่ว่าขุดเป็นตะพักแบบนี้ที่ว่าเพื่อที่ว่าเวลา ลูกปลาหรือว่า <coughs> เวลาแสงกระทบมาจะได้ส่องถึงตรงนี้ครับแล้วก็มันจะได้มีแพลงก์ตอนมีลายแดง เหมาะสำหรับให้ปลาขึ้นมาวางไข่แล้วก็ เป็นเหมือนพื้นที่อนุบาลปลาเล็กครับ เนี่ยที่เราทำเป็นตะพากแบบนี้ครับไม่ใช่เพื่อสวยงามอย่างเดียวครับเพื่อประโยชน์ด้วยครับ นี่ก็ผมก็จำเขามาครับ <laughs> ตรงนี้ก็จะทำเป็นโคกครับ ปรับเกียร์ นี่ก็จะเป็นไม้ยืนต้นครับเป็นพืชกินระยะยาวเป็นต้นสัก ถ้าปลูกพวกนี้เหมือนออมเงินไว้ครับ นับไประยะเวลาอีก20 ปีจะเป็นเงินให้เรา สำหรับใครที่สนใจจะขุดก็ติดต่อมาได้นะครับ 0611234230 เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูคลองไส้ไก่ครับ นี่ก็เป็นบุ้งกีที่เราถอดออกครับ <laughs> ไปไหนก็พกบุ้งกีทีละ2ลูกเลยครับ บุ้งกีนี่ก็ยังสวยครับยังหนาครับ เหงือกสวยฟันสวย ด้านข้างก็สวยครับ ไม่บางครับบุ้งกี นี่เป็นคลองไส้ไก่ครับเราก็สไลด์โค้งไปตามนี้เลยนะ ติชมก็ได้ครับ ใครสนใจก็ติดต่อที่เบอร์ 0611234230ครับนี่ครับ นี่ก็ จะเป็นตะพักกันน้ำครับ นี่ครับ ก็จะเดินให้ชมเรื่อยๆครับ มันจะโค้งมาเรื่อยๆนะ โอ้โห <laughs> จะล้มครับ <laughs> ตัวนี้ก็จะเป็นโค้งหักมุมเข้ามาครับ โอ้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  ขอโทษท่านผู้ชมด้วยครับ ตกหลุม นี่ครับ อันนี้ ตรงนี้ก็ จะเป็นพื้นที่บ่ออีกลูกหนึ่งครับ ตรงนี้ ดูครับมันจะสไลด์โค้งมาแบบนี้นะ โค้งตามพื้นที่นาครับ สวยงาม นี่ครับ คันหลังคันก็เจ้าของอยากได้สเปคเม็ดหนึ่งครับ ตัวนี้ก็ยังไม่จบครับ เพราะว่าเราต้องขุดสระแล้วก็ทำให้มันเชื่อม นะให้ดู การเข้าโค้งครับ นี่ครับ ผ่านไหมพอได้ไหม ไงก็ฝากผลงานด้วยนะครับ ติดต่องานได้ที่เบอร์ 0611234230 เลยนะครับ ยังไงคลิปนี้ผมก็ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ